วันนี้จะพามาทำสบู่นะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลย อันนี้เป็นกลีเซอรีนนะคะ กลีเซอรีนจากธรรมชาตินะ น้ำหอมของเล็กใช้นมข้าวนะคะ หอมมาก กลิ่นนี้หอมมากนะคะ วันนี้เราจะทำสบู่แครอทกันค่ะ แล้วก็เติมด้วยมะขามเปียกหนึ่งกำมือใหญ่ๆนะคะ เอาน้ำอุ่นมาแช่นะคะ แช่น้ำทิ้งไว้ก่อนเนาะ คือวิตามินจากแครอทเนี่ยจะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวใสนะคะ แล้วก็มะขามเนี่ยคือผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน ที่เน้นย้ำเลยคือคนที่หน้าคล้ำดำเป็นฝ้านะคะ มะขาม แล้วก็ผิวที่กระดำกระด่างขาวไม่สม่ำเสมอนะคะ ใช้มะขามเปียก แล้วก็อันนี้เป็นว่านนางคำค่ะ ต้านอนุมูลอิสระถอนพิษล้างเคมีต่างๆนะคะ แล้วอันนี้เป็นผงทานาคา สิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวเนียนผ่องใสนะคะ แล้วก็นี่ผงข้นนะ แล้วก็จะมีเครื่องปั่นแครอทกับมะขามเปียกนะคะ แล้วก็มีโหลแก้วนะคะในการตวง โหลแก้ว แล้วก็จะมีกระทะ กระทะนี้คือเลขทำสบู่มาน่าจะแบบถึงร้อยครั้งแล้วล่ะทุกคนทำมานานแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเหยือกสำหรับทำสบู่ กระทะก็สำหรับทำสบู่นะคะเนาะ เครื่องปั่นนี่ก็ไม่คาวนะคะทุกคน ใช้ปั่นน้ำผลไม้กับพวกสบู่เท่านั้นเนาะ โอเค จากนั้นไปทำกันเลยจ้า อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะนำแครอทกับมะขามเปียกมาปั่นนะคะ ปั่นรวมให้มันเป็นแบบว่าละเอียดเลยนะทุกคน ถ้าเป็นไปได้ก็หั่นแครอทให้เล็กกว่านี้นะคะ เพราะว่าเครื่องปั่นของเรามันปั่นละเอียดดีนะคะ มีในตะกร้านะทุกคน นี่ เราก็กด กดปั่น กดปั่นจนกระทั่งละเอียดนะคะ สองอย่างคือเข้ากันได้ดีนะ อ่า เมื่อได้แล้วนะคะ เราก็มาเทใส่เหยือกแก้วนะทุกคน เทลงไปตวงห้ามเกิน สามร้อย มลนะคะ ห้ามเกิน สามร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นเราก็จะเติมผงเนี่ยค่ะ ทานาคา แล้วก็ว่านนางคำอย่างละ หนึ่งช้อนชานะคะ ถ้าจะให้ละเอียดก็ให้ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเมื่อกี้เลยก็ดีนะคะ แล้วก็เราจะเติมน้ำผึ้งค่ะ เพื่อความชุ่มชื้นของผิวนะคะ ใส่ลงไปประมาณ สอง ช้อนชาค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ คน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 ให้เข้ากันนะคะ นี่ มีแต่ส่วนผสมดีๆสำหรับผิวของเรานะคะ ตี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 คนคนคน โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาดูที่กลีเซอรีนของเราใช้ไฟอ่อนๆนะทุกคน ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตั้งไฟขึ้นใช้ไฟอ่อนค่ะ นำส่วนผสมที่เราคนเมื่อกี้นะคะ แครอทมะขามเนาะ กับผงนะคะ เอามาเทลง ในกลีเซอรีนของเรานะคะ เพราะว่าเราจะต้มไปด้วยเลย เวลาต้มความร้อนเนี่ยจะทำให้สบู่ของเราอยู่ได้นานนะคะ ไม่เสีย แล้วก็เคี่ยวไปด้วยกันเลยค่ะ จนกว่ากลีเซอรีนและเนื้อของมะขามและแครอทจะเข้ากันได้ดีนะคะ ขั้นตอนนี้ทำอย่างระมัดระวังนะทุกคน เน้นย้ำที่ไฟอ่อน หรี่ไฟให้อ่อนสุดก็ได้นะคะ ดูให้กลีเซอรีนละลายหมด อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาเทใส่เหยือกนะคะ เห็นเหยือกไหมเมื่อกี้เหยือกสำหรับทำสบู่นะคะ ก็กลีเซอรีนร้อนๆอยู่เนี่ยกับทุกอย่างเทลงไปเลยค่ะ นี่ ขั้นตอนนี้ต้องดูให้ดีนะคะ แต่ว่าคือถ้าเรามีส่วนผสมของมะขามอ่ะ คือมันจะแห้งช้าแล้วก็จับตัวแบบแข็งๆช้านะทุกคนไม่ต้องซีเรียสตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใส่แครอทหรืออย่างอื่นน่ะ ที่ไม่มีมะขามมันก็จะเร็วนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็คนเข้ากันและเราก็ใส่น้ำหอมค่ะทุกคน น้ำหอมตัวนมข้าวนี้ใครได้ใช้คือจะหอมมาก หอมจริงๆนะคะ หรือถ้าใครชอบกลิ่นไหนก็ตามใจเลยนะ เล็กจะไม่ใส่น้อยนะ ใส่น้ำหอมเนี่ยคือเราทดลองมาหลายครั้งแล้วนะคะ ใส่ไปเลย หนึ่งขวดมันจะหอม หอมนานด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองต่อผิวค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงข้นลงไปนะคะ กะประมาณลงไปประมาณหนึ่งช้อนแกงนะทุกคนไม่เต็มก็ได้นะคะ แล้วก็คนค่ะ ขั้นตอนนี้คือกลีเซอรีนของเราจะร้อนนะคะ คนคนคน เนี่ยค่ะ จะเห็นขวดแอลกอฮอล์จริงๆ บางคนก็เอามาฉีดเล็กก็เคยทำในช่องแดงให้ดูนะคะ แต่ว่าเล็กจะเอาแอลกอฮอล์ฉีดบางๆที่ตรงพิมพ์ของสบู่นะคะ ไม่ต้องไปฉีดแบบไล่ฟองนะ เพราะฟองอ่ะก็ใช้ดีนะทุกคน ฟองที่อยู่ในกลีเซอรีนเมื่อกี้ที่อยู่ในเหยือกอ่ะใช้ดี เราจะฉีดแอลกอฮอล์ลงไปตรงนี้นะคะ เพื่อฆ่าเชื้อเล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าไปใส่เยอะ เพราะบางคนก็จะแพ้แอลกอฮอล์นะคะ จะระคายเคืองได้ หลังจากนั้นเราก็เอามาเทใส่แบบพิมพ์เลยค่ะ เทใส่ทุกช่องให้เต็มนะคะ เทไปก่อนนะ ค่อยๆเทนะคะ ตอนแรกมันยังจะไม่เต็ม แล้วก็วิธีวางแป้นพิมพ์อะ วางให้มันแบบพื้นเสมอกันนะทุกคน พอมันเริ่มแห้งสักหน่อยหรือเราเทได้ทั้งหมดทุก ทุก อ่า ช่องนะคะ เราก็ค่อยๆมาเติมทีหลังได้นะคะ ไม่ต้องใจร้อนนะ ขั้นตอนนี้ค่อยๆทำนะทุกคน เนี่ยที่เห็นเป็นฟองบางคนก็จะเอาแอลกอฮอล์มาฉีดนะ ตอนที่เล็กไปเรียนทำสบู่ก็ ก็แบบว่าจะฉีดแต่เล็กคิดว่าพอทำได้หลายๆครั้ง พอเราได้ใช้สบู่ตรงนี้แหละ คือไม่เป็นไรเลยนะคะ สบู่ก็ใช้ดี ปกติไม่ต้องไปฉีดเนาะ อย่างที่ว่าแหละบางคนก็แพ้แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็จะใส่แบบพิมพ์นะ แบบพิมพ์ของเราก็จะมี ห้าสิบ กรัม หกสิบ กรัม แล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ค้นหาแบบพิมพ์ได้เลยนะคะ ในช่องทางการขายต่างๆ แล้วแต่เราจะชอบ ตัวนี้คือเล็กใช้มานานแล้วนะ มันเป็นแบบ อ่า มันเป็นแบบรังผึ้งนะ ทุกคนมันน่ารักดีนะคะ ให้ดูแบบชัดๆเลยหลังๆก็จะไม่มีฟองนะคะ ก็ไม่เป็นไรเล็กใช้ได้หมด เพราะข้างหน้ามันสวยเนาะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสกับตรงนี้นะคะ เราก็เทไปเรื่อยๆ ทำตรงนี้มันทำให้เราแบบ เออ คนที่ชอบทำอ่ะ มันจะใจเย็น แล้วก็แบบ คือชอบอ่ะ เราทำแบบ handmade นะคะ ทำสบู่ใช้เอง เป็นของฝากของขวัญก็ได้นะทุกคน คนที่ได้ ได้ใช้ที่เราทำอ่ะ คือเขาเห็นผิวหน้าเรา เห็นผิวเรา เขาก็จะติดใจ เขาก็จะถามนะคะ แล้วก็มันใช้ดี ทำเองนะทุกคนดีมากๆ
แข็งแล้วค่ะทุกคนนี่ที่เป็นฟองๆแบบนี้ขาวๆแบบนี้ยิ่งใช้ดีนะเอาจริงไม่ต้องไปฉีดแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าบางคนแพ้แอลกอฮอล์อะไรที่เยอะเกินไปก็ไม่ดีนะคะเราก็จะ ค่อยๆแกะออกมาให้ดูนะ นี่ นี่ค่ะทุกคนสีสวยมากเนี่ยค่ะ นี่บอกไว้ก่อนนะว่าถ้าสบู่ที่มีส่วนผสมของมะขามจำไว้นะคะเพราะเล็กทำหลายสูตรมากถ้าเป็นมะขามอ่ะคือมันจะนิ่มนิดนึงด้วยความที่ว่ามะขามอ่ะมันเป็นกรดนะคะมันมีกรดเยอะแต่การชำระล้างเกี่ยวกับผิวนะคะผิวหน้าผิวตัวโอ้โหออกดีมากท่านผู้ชมเคยเห็นไหมว่าเขามะขามเปียกสูตรนะคะมะขามเปียกผสมกับโยเกิร์ตแล้วก็ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำตาลเนี่ยแค่สามอย่างหรือใครจะใส่ผงขมิ้นด้วยก็ได้นะมีมะขามเปียกนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะใครที่เป็นฝ้านะคะเอาไปถูถูถูสัปดาห์ละสามครั้งถูถูขาดเฉพาะที่เป็นฝ้าสัปดาห์ละสามครั้งหรือใครอยากแบบขาวผ่องอะทุกคนผ่องใสอะผิวใสที่บางคนแบบว่าคือจะกระดำกระด่างแล้วก็คือไม่ค่อยได้ขัดผิวใช่ไหมอาจจะมีขี้ไคลเยอะใช้มะขามนะคะก็มันจะออกดีมากเลยสำหรับมะขามนะคะแล้วบอกก่อนว่ามะขามมันจะนิ่มๆนิดนึงมันจะนิ่มๆนิดนึงไม่ต้องวอรี่นะคะเพราะว่ามันใช้ดีมากอ่ะหลังจากที่เราแกะออกมานะคะหลังจากที่เราแกะออกมา เราก็จะแรปไว้นะทุกคนไม่แลไม่ได้ไม่แลไม่ได้นะคะมันจะมีเอ่อ ฟองอากาศเข้าไปมันจะไม่สวยโอ้โหสวยมากเลยทุกคนนี่ถ้าแกะออกจากพิมพ์ตัวนี้นะคะคือต้องแรปไว้นะ ถ้ายังไม่แกะไม่เป็นไรนะคะ นี่เราก็จะ มาแรปไว้ด้วยตัวนี้ถ้าเป็นแบบนี้กรีดครึ่งก็ได้นะคะอันนี้คือใช้มานานแล้ว กรีดครึ่ง นะทุกคน มันจะได้แบบทำได้ง่ายๆเนี่ยค่ะ ดึงไปให้ตึงๆ เป็นไกล นี่ เนี่ยค่ะ คลุมไว้ให้ตึงๆนะ แบบนี้นะคะ ต้องแรปไว้แบบนี้นะ บางคนอาจจะใส่ ทำเป็นของฝาก ได้นะคะ ที่จริงซองเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ก็ถ้าจะถ้าเป็นถุงแบบซิปแบบใหญ่อย่างเงี้ยมันจะใส่ง่ายนะ เพราะเพราะว่าก้อนสบู่นะมันกว้าง แต่ว่าถ้าเป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นทรงวงรีอ่ะมันจะใส่ไซส์นี้ได้สะดวกนะคะทำเป็นของฝากของขวัญได้เลยนะ สูตรนี้ใช้ได้กับผิวหน้าและผิวตัวนะคะ คือผิวจะผ่องใสมากๆนะคะ เราสามารถทำสบู่ใช้เองได้นะทุกคนดูสีสวยมาก แต่ถ้าใครแบบทำสูตรแครอทมันจะแข็งเลยนะคะ มันจะแข็งแล้วก็เป็นสีของแครอทเลยก็สวยแล้วแต่ใครจะทำสูตรไหนเนาะ ส่วนบีกเกอร์หรือว่าเหยือกแก้วเนี่ยอยู่ในตะกร้านะทุกคนหนาถูกมากๆ สั่งไปตั้งแบบห้าอันสิบอันก็ยังได้นะคะ ใช้ดีมากไม่กองแกงนะทุกคนหนามาก ซึ่งปกติแล้วแบบเราจะซื้อในราคาที่แพงมาก แล้วก็เครื่องปั่นนี้นะคะ ราคาไม่ถึงสองใบแดงอ่ะใช้ดีมากนะ ซื้อมาใช้แบบเฉพาะที่เราทำสบู่หรือว่าพวกปั่นผักง่ายๆนะคะทำได้หลายอย่างนะเนี่ยทำข้าวต้มอะไรก็ได้ปั่นเนื้อปั่นอะไรได้หมด ดีมากเลยค่ะ มันเป็นอุปกรณ์ที่เราได้ใช้นะคะ ใครสนใจก็เอาไปทำได้เลยเรียกหวังว่าสูตรนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทำใช้เองนะ